เดี๋ยววันนี้จะมาสอนเทคนิคการขับเกียร์ Auto อย่างไรให้ถูกวิธีและยืดอายุการใช้งานของเกียร์ได้ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนกันครับ ในกรณีที่จอดติดไฟแดงนะครับผมหลังจากที่เราขับมาแล้วก็หยุดตัวรถนิ่งสนิทนะครับให้เราเข้าไปที่เกียร์ N นะครับพร้อมกับดึงเบรกมือปล่อยเท้าออกจากแป้นเบรกนะครับวิธีนี้คือวิธีที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็ช่วยยืดอายุได้ดีที่สุดคำถามคือแล้วทำไมไม่เข้าเกียร์ P เลย จริงๆนะครับถ้ามีกรณีที่ว่ามีรถขับตามหลังมาชนท้ายอาจจะสร้างความเสียหายให้ตัวเกียร์ของเราก็ได้นะครับกรณีที่2นะครับเหตุการณ์ที่ 2 คือการจอดนั่นเองครับการจอดเนี่ยวิธีที่ถูกต้องก็คือจอดความเร็วนิ่งตัวรถนิ่งสนิทแล้วนะครับให้เข้าไปที่เกียร์ N พร้อมกับดึงเบรกมือ ปล่อยเท้าออกจากเบรกนะครับแล้วก็เข้าไปที่เกียร์ P นะครับตรงนี้คือวิธีที่ถูกต้องและช่วยลดภาระของตัวเกียร์ได้อย่างดีเลยทีเดียว ถ้าใครชอบเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับฝากกดใจกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์มาให้หน่อยนะครับผมแต่สำหรับใครที่อยากจะเอารถกระบะเกียร์ Auto นะครับผมมาดูที่ Starcar ก่อนเลยคันนี้เป็น Hilux Revo 2.4 E Prerunner ปี 2019 นะครับหากใครสนใจน้องคันนี้นะครับผมกระบะเกียร์ Auto ขับสบายคันนี้นะ capture หน้าจอไปทักช่อง Starcar บ้านเขียวได้เลยครับ